เช้านี้พามาดู ผักสวนครัวครับ ครับ ผักอีตูครับหน้านี้ครับฤดูกาลครับเห็ดออกครับต้องมีผักอีตูครับ ไว้แกงใส่เห็ดครับผักอีตู มะเขือพวง มะละกอครับต้นมะละกอกำลังปลูกใหม่ครับ แล้วมาดูมะละกอที่มันเป็นได้ผลแล้วครับ มะละกอที่มันเป็นลูกแล้วครับได้ผลแล้วครับโอ้โหลูกดกเลยครับ เป็นทุกทีไม่ได้กินครับแมงลงก่อน ยอดเหลืองตาย ปีนี้มีเทคนิคครับ มีเทคนิคคือว่าเอาผ้า มาพันไว้รอบต้นไว้ ผ้ามาพันรอบต้นไว้ครับ ให้มันแมงพวกที่มัน กิน พวกที่มันทำลายต้นทำลายใบขึ้นมาได้ครับ ดูครับปีนี้เป็นดกมากเลยครับมะละกอต้นนี้ มีต้นเดียวนะครับ อีกต้นหนึ่งยังเล็กอยู่ ต้นนี้ได้ผลแล้ว ดูข้างๆกันครับ กาวดักแมลง อีตูครับ อีตูครับหน้าเดือนหกเห็ดออกต้องปลูกอีตูไว้เยอะๆไว้แกงใส่เห็ด มะเขือพวงไว้ตำน้ำพริก กินกับน้ำพริกครับมะเขือพวงกำลังดอกเลยครับโดนฝนมา โดนฝนใหม่ๆกำลังดอกเลยครับ เดินรอบครับเดินรอบมะเขือพวงหน่อย ดอกมะเขือพวงกัน ดูครับต้นมะละกอครับมีแต่ต้นเดียวนะครับแต่ว่าลูกดกมาก โชว์หน่อยครับ เทคนิคคือว่าเอาผ้ามาพันรอบต้นมันครับ ไม่ให้ไอ้พวก หนอนพวกแมลงไต่ขึ้นไปกินใบ ทำให้ต้นตายได้ครับ ดูครับดกมากเลย เด็ดไปตำเลยนะครับ เด็ดไปแล้วครับลูกหนึ่ง สองลูกเด็ดไปตำแล้วครับ โอเคนะครับพามาดูครับสวนปลูกไว้ครับ โอเคครับ